ท่านประธานเชื่อผมไหมในประเทศไทยตราบใดที่ยังมีมนุษย์ หรือยังมีคนเนี่ย ไม่มีเรื่องไหนมันราบรื่นหรอกครับ รัฐธรรมนูญแก้มาไม่รู้กี่ฉบับแล้วไอ้คนนั้นก็บอกว่าดีไอ้คนนี้ก็บอกว่าไม่ดี ผมก็บอกรัฐธรรมนูญเที่ยวที่แล้วดีบางส่วนบางส่วนก็อาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง ถ้าไม่ดีทั้งหมดเนี่ยผมจะสมัครมาเป็นผู้แทนทำไม ผมมาเป็นผู้แทนภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 สองสมัยแล้ว ก็ค่อยๆทำเพราะตรงนี้ประเทศไทย นะครับมีหลายคนบอกว่า คับใจอยู่ยาก คับที่อยู่สบาย ก็ต้องไปหาอยู่ที่ที่สบายสิครับถ้าตรงนี้มันไม่สบาย นะครับ วันนี้เราต้องยืนอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง นะครับประเทศนี้ต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริง นะครับเหมือนกับเที่ยวที่แล้วเนี่ย ในการเลือกตั้ง รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ไม่น้อยใจนะครับว่าพวกผมมาจับมือกับพวกเผด็จการบ้าง เผด็จการกับอะไรท่านประธานนี่มาจากการเลือกตั้งหมดนะนี่ ประชาชนก็เลือกมาหมดในที่นั่งในสภาแห่งนี้ยังไม่มีสสโดยการแต่งตั้ง นะครับ